อยู่ที่หน้าถ้ำคร่ำครวญว่าของที่ตนหวงแหนได้หายไปแล้ว ชายหนุ่มที่แอบดูอยู่เนี่ยก็รู้สึกสงสัยมากๆ เขาจึงเข้าไปหาและถามไถ่เธอด้วยความเป็นห่วง สงสารว่าเธอจะร้องไห้ทำไม จนได้รู้ว่าเธอเนี่ยกำลังตามหาใบไม้ประหลาดที่เขาแอบหยิบมา ชายหนุ่มก็ไม่รอช้าครับ รีบคืนใบไม้นั้นให้ทันที กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งสองเนี่ยได้พูดคุยกัน จนได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นชาวลับแลที่มีอำนาจวิเศษในการล่องหนหายตัวได้ ชายหนุ่มเนี่ยนะครับรู้สึกหลงไหลในตัวของหญิงสาวเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นงดงามมากๆ เขาก็เลยได้เอ่ยปากชวนเธอให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน และแม้ว่าสาวงามจะมีใจให้กับชายหนุ่มแล้วด้วยนะครับ แต่เธอก็ต้องปฏิเสธ เพราะไม่อาจจะละทิ้งถิ่นฐานของตัวเองไปไหนได้ แต่ทว่าสาวงามเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับชายหนุ่มนะครับ ว่าเขาสามารถจะไปอยู่กับเธอที่เมืองลับแลได้นะ ชายหนุ่มก็ไม่ลังเล ตอบตกลง และเดินติดตามสาวเข้าไปในป่า